DooDeeHome สวัสดีค่ะ บ้านสวยย่านมีนบุรีหทัยราษฎร์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่โครงการหมู่บ้านเมืองประชาค่ะ บ้านสวยขนาด สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หน้าบ้านไม่ติดใครนะคะ เราตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถ สามารถจอดรถกระบะหรือเป็นฟอร์จูเนอร์สูงก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังคาเราทำค่อนข้างสูงไว้เลย ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เปลี่ยนพื้นฝ้าไฟนะคะ อาออกแบบได้สวยงามมากๆเลย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตามรูปตรงนี้เราแถมให้หมดเลยนะคะ หลังนี้เรามีการฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีจดจำนองนะ หรือว่ายื่นสินเชื่อเราก็ดูแลให้ฟรีค่ะ เรทการผ่อนคร่าวๆประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะคะ สามารถกู้ร่วมได้สูงสุดถึง สาม ท่าน เราดูแลให้จนจบถึงวันโอนเลย ทำเลของหลังนี้นะคะ ถ้าออกจากหมู่บ้านไปนะคะ สามารถตัดไปทางซาฟารีเวิลด์นะคะ เลียบคลองสองรามอินทราไปแฟชั่นไอแลนด์วงแหวนตะวันออกได้ หรือจะไปทางด่วนจตุโชติก็ได้นะคะ ก็ไม่ไกลมาก แต่ถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยสามารถไปทางด้านของตลาดหทัยมิตรตรงไปตลาดมีนบุรีก็ประมาณ สิบ กิโลค่ะ หรือตัดไปเลียบคลองสองสำนักงานเขตคลองสามวา ก็ค่อนข้างใกล้เลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านเส้นนี้อยู่นะคะ ฝนแนะนำหมู่บ้านเมืองประชาหลังนี้เลย เป็นบ้านสวยตกแต่งใหม่พร้อมอยู่หน้าบ้านไม่ติดใคร ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านเมืองประชาไว้ด้วยค่ะ